There's no place I'd rather be.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่า ชินระ และเบนิมารุ ส่งท้ายโคลาโบ Fire Force นะครับผม อ่า ก็เป็นการอำลาโคลาโบ Fire Force นั่นเองนะครับผม เปิดด้วยตั๋วกาชาทั้งหมด เก้าสิบห้า ใบนะครับผม ใน ไอ ดี หนึ่งของผมนั่นเองนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับผมอัดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะครับ แล้วในวันพรุ่งนี้เนี่ย ทางเกมเนี่ยจะซ่อมบำรุงฐานทัพเฉพาะกิจนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมตอน สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับผม เป็นการเพิ่มเนื้อหาใหม่นั่นเองนะครับผม ก็แสดงว่าวันนี้นะครับ หรือว่าก่อนวันที่ก่อนวันที่ ยี่สิบแปด ตอน สิบนาฬิกาเนี่ยนะครับผมก็เป็นการที่แบบว่าโคลาโบ Fire Force ยังอยู่ แต่ว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบแปด ตอน สิบโมงเช้าไปเนี่ยโคลาโบ Fire Force ก็จะไม่เห็นหน้าเห็นตาในเกม LINE Rangers นะครับผมก็คือมันจะมาเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมเป็นอ่าอ่าเป็นการ collab แค่เดือนเดียวนะครับผมและมันก็จะไม่มาให้สุ่มอีกเลยนะครับ ใครที่อยากจะสุ่มก็รีบสุ่มกันนะครับผมส่วนผมเองเนี่ยก็จะมาเปิดหาชินระและก็เบนิมารุนะครับผมก็อยากได้นะครับ อ่าเดือนธันวาคมเนี่ยเอาตรงนะครับผมก็ความทรงจำไม่ค่อยดีเลยแหละนะครับผมคือแบบเข้าเดือนธันวาคมมาเนี่ยคือแบบไม่ค่อยมีอะไรดีเลยนะครับผมสำหรับผมนะคือแบบเจอแต่เรื่องที่แบบโอ้โหไม่คาดฝันเยอะแยะเลยก็เรื่องที่ไม่ดีมากมายครับเออก็ เดือนนี้หนักเอาเรื่องเลยสำหรับผมนะนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดดีกว่านะครับผมก็ ไม่เป็นไรครับปีนี้ก็ช่างมันละกันนะครับผมเดือนนี้นะเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นใหม่ที่เดือนหน้าละกันนะครับ เปิดได้ทั้งหมดอ่ารู้สึกว่าจะเปิดได้ทั้งหมดอ่าห้า ห้า สามสิบห้าใช่ไหมห้าแปดสิบห้าหนึ่งไปห้านะครับสิบแปดรอบสิบเก้ารอบนะครับผมประมาณสิบเก้ารอบนะเออนะครับโอ้โหแดนกรรมการแจกใบเหลืองนะโอเครอบแรกก็ไม่ได้อะไรนะครับผม ก็ ถ้าผมอ่าถ้าผมเนี่ยให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนเนี่ยแต่ละคลิปเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับผมผมจะปรับปรุงตัวในปีหน้าให้ได้นะครับผมให้มันดีขึ้นมากกว่านี้นะครับอ่า กิจกรรมแจก ไอ ดี ของผมเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะที่เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคือแบบคนคอมเมนต์สองร้อยกว่าคอมเมนต์เนี่ยสองร้อยกว่าคอมเมนต์เนี่ยคือแบบสุดจริงนะครับผมผมก็ได้แจกไปแล้วสำหรับคนที่ตอบเป็นคนแรกนะครับผมคือผมก็เห็นอยู่นะว่าใครแก้ไขแบบว่าใครแก้ไขแบบคอมเมนต์อะไรแบบนี้เนาะเออผมก็เลยแบบรู้ตัวเพราะว่าผมแคปไว้ไงผมแคปไว้ตั้งนานแล้วนะครับผมเออผมอัดคลิป ไอ ดี สองไว้ล่วงหน้าไงนะครับผมก็เลยแบบเห็นว่ามีคนเปลี่ยนการแก้ไขคอมเมนต์แบบนั้นฮะแต่ว่าทำไมมันได้แค่เจ็ดดาววะเนี่ยเฮ้ยอีกสิบสี่ชั่วโมงเองนะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิผมแบบ <laughs> ไม่อยากจะเชื่อนะคือแบบโอ้โหเดือนนี้หนักจริงเนี่ยขนาดโคลโบ Fire Force นะผมแบบยังไม่ได้ตัวดีอย่างเช่นชินระกับเบเน่มารุมาอยู่ในทีมผมเลยอะ ไอ ดี ผมเนี่ยแต่ละ ไอ ดี ยังเปิดไม่ได้เลยนะคุณผู้ชมนะครับผม Rocket ชาวเห็นไหมเฮ้ยก็รู้สึกว่าเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็น หลังจากวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมตอนสิบโมงเช้านะครับผมอ่าหลังจากวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมตอนอ่าสิบหกนาฬิกาเนี่ยมันจะเป็นอ่าตัวละครหรือว่าเรนเจอร์ประจำเดือนมกราคมหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมก็รอดูแล้วกันนะครับอ่าผมเองก็ตื่นเต้นอยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ <laughs> ตื่นเต้นไม่สุดนะฮะเออเซ็งมากเลยนะครับเดือนนี้มีแต่เรื่องที่อ่าเดือนนี้นะครับมีแต่เรื่องที่แย่สำหรับผมนะครับผมโอ้โหเดบี้โลดอนซันลี่นะฮะแต่ก็มีเรื่องดีหรอกนะครับผมไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่ว่าจะมีแค่เรื่องไม่ไม่ดีเท่านั้นนะครับเรื่องดีก็มีอยู่นะแต่เรื่องของกาชาเนี่ย <laughs> กาชาเกลือนะครับผมแน่นอนนะครับโคจิเนี่ยไม่เกลือได้ยังไงนะขนาดเปิด ไอ ดี ทั้งบ้านนะครับยังได้เกลือ ไอ ดี ตัวเองแล้วจะเหลืออะไรนะถ้าเป็น ไอ ดี ถ้าเป็น ไอ ดี ตัวเองเนี่ยมันจะเหลืออะไรนะฮะอลิสขาล็อกนะครับผมก็แล้วก็กลุ่ม LINE Rangers กลุ่มกลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่สิบแปดผมเนี่ยได้เต็มตั้งนานแล้วนะคุณผู้ชมนะครับผมก็เอาลิงก์ออกเลยนะผมเอาลิงก์ออกเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวคนจะอ่าเข้าไปแล้วก็มันเข้าไม่ได้นะฮะเออคือมันเต็มจริงๆไม่ถึงสามวันเต็มนะครับผมบอกได้ไงว่าให้รีบเข้ากันนะครับผมอ่าไม่ถึงสามวันนะกลุ่ม LINE Rangers กลุ่มที่สิบแปดของผมเนี่ยสมาชิกห้าร้อยคนเต็มหมดแล้วนะฮะเออกลุ่มที่สิบแปดคือแบบสร้างไม่นานคือเต็มหมดแล้วนะครับก็น่าจะสร้างใหม่อีกทีตอนเดือนหน้าแหละนะฮะโอ้โหบราวเลือดร้อนเดี๋ยวนะอีกสี่สิบแปดใบชินโนระกับเบนี่มารุไม่มาเลยนะคุณผู้ชมมันจะออกยากออกเย็นในขนาดนี้วะเนี่ยคือแบบอุตส่าห์ส่งท้ายอำลานะ โอเค มาให้สักตัวก็ดีเหอะ ผมอยากได้มากเลยนะฮะ โอ้โห นะฮะ ดูดิ โคนี่วันหยุดฤดูร้อนนะฮะ หรือว่าผมต้องเปิดแบบเปิดไปรัวๆเลยวะ ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โห โคนี่ฟองสบู่นะครับ น่าจะไม่เกี่ยวแหละ คือเวลาผมเปิดเกียร์เนี่ย ผมคิดว่า อ่า น่าจะเปิดช้าๆแบบนี้แหละ โอเคอยู่นะฮะ เพราะว่า เล่น อ่า ใน ไอ ดี ผมเนี่ย เวลาผมเปิดเอง ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว ยังไงมันก็มีโอกาสเกลือมากที่สุดอยู่ดีนะฮะ คือแต่ถ้าเป็น ไอ ดี อื่นอ่ะ เช่น ไอ ดี ทางบ้านเนี่ย ผมก็เปิดรัวๆได้เลยนะ เพราะว่าผมไม่มีความเกรงใจนะฮะ เออ ก็ทางบ้านเขาส่งมาให้ผมเปิด ผมก็เปิดเลยนะครับผม ปรมาจารย์ดัมบี้นะฮะ ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ สามสิบใบสุดท้ายนะครับผม ตั้งแต่ที่เปิดมาเนี่ย ตัวที่ใช้ได้เนี่ยยังไม่ค่อยมีเลยนะ เอาตรงนะครับผม ยังไม่ได้เลยอ่ะเนี่ย โอ้โห มูนมือปืนพ่นสีนะฮะ ตัวนี้นะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นตัวที่ยังไม่ค่อยไม่ค่อยเก่ามาก แต่ว่า มันเป็นตัวที่ใช้ไม่ค่อยดีครับใน พี วี พี แต่ว่าลีกทองเนี่ย เอ้ยไม่ใช่สิ ลีกเงินมันก็พอจะใช้ได้อยู่นะครับ เออ มันแล้วมันแล้วแต่คนจะใช้นะครับ เอาตรงนะครับผม ป้าบ โอ้โห มูลอัศวินชั้นต้นนะครับ ยี่สิบใบสุดท้ายคุณผู้ชม โอ้โห เก้าสิบห้าใบแล้วเนี่ย เปิดไปสิบเก้ารอบนะครับผมก็ ถ้าเกิดว่าผมเปิดไปกี่รูบี้อ่ะ ก็เปิดไปกี่รอบอ่ะ ในการที่เปิดสามร้อยรูบี้นะครับ คำนวณไปก็ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ประมาณสองรอบสามรอบแหละมั้งนะครับ ถ้าเปิดสามร้อยรูบี้นะ โอ้โห นายวิโยธินมูลนะครับ ก็ ไม่ได้เจ็ดดาวอ่ะแปดดาวก็ออกน้อยมากนะครับ เมื่อไหร่จะได้ตัวดีๆกับเขาสักทีเนี่ย โอ้โห มูลอัศวินชั้นต้น <laughs> ดูดิคุณผู้ชมดูดิ อันนี้คือผมก็เริ่มท้อแล้วนะ แต่ก็ต้องสู้ต่อไปแหละนะฮะ เออ เออ ถ้าเกิดว่าเกียร์คริสต์มาสอ่ะ คือถ้ามันแบบ ถ้าเกิดว่าเกียร์ เกียร์คริสต์มาสมันไม่ มันไม่ออกเยอะใน ไอ ดี สองกับ ไอ ดี หกเนี่ย ผมคงจะแบบเศร้าจริงๆนะ คือผมเศร้าจริงๆนะครับ อย่างนี้ที่มันได้เกียร์คริสต์มาสเยอะ แล้วก็ได้เจ็ดดาวอยู่นะครับ แต่ว่า ไอ ดี หนึ่งก็ ดองตั๋วกาชามา แทบแบบประมาณร้อยหนึ่งอ่ะนะครับ เก้าสิบแปดใบจะถึงร้อยแล้ว แต่ว่าเปิดก่อนนะครับ อืม ก็ไม่ได้ เออ โอ้โห โอ้โห ชินละมาตัวสุดท้าย <laughs> มันต้องให้ผมบ่นอย่างเงี้ยคุณผู้ชม ดูดิทางเกมอ่ะ ดูดิ โอ้โห คือแบบตาเบิกกว้างเลยตอนนี้นะฮะ คือแบบ โอ้โห คือแบบทางเกมต้องให้ผมบ่นเนี่ย คุณผู้ชมคิดเอาแล้วกันนะ เมื่อถึงจะออกอ่ะ เก้าสิบห้าใบถึงจะได้ชินละนะครับผม โอ้โห อันนี้คือพูดได้คำเดียวว่า โอ้โหเลยอ่ะ แม่เจ้า โอ้โห โอเค ได้แล้วแหละครับผม โอ้โห ในที่สุดกว่าจะได้ <laughs> แต่ว่าเบนนี่มารุก็ยังไม่ได้สักทีนะครับผมยังไม่เคยเปิดได้เลยโอเค อย่างน้อยก็ได้ชินละแหละว่าเอามาสลับทีมนะครับผมเออเอามาสลับได้อยู่หรอกอย่าลืมผมขออันนี้ก่อนนะคุณผู้ชมขออ่าอัปเกรดเลยคือกบแดงในดีนี้เนี่ยมีประมาณสี่ห้าสิบตัวนะ <laughs> สี่สิบห้าสิบตัวเลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้ผสมไปแล้วสามตัวนะครับสี่ตัวไหมโอเคสี่ตัวนะฮะอ่า เดี๋ยวขอดูก่อนนะล่าสุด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 ตัวนี้โอเคเดบิโลดอนนี่ย่อยไปเลยเอ้ยอย่าเพิ่งย่อยดีกว่านะครับผมโอเคชินระเลเวลเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับมีที่สลับหรือเปล่าไม่มีอ่ะเนี่ยโอเค อ่าสี่สิบหกตัวนี่ไงเห็นไหมคุณผู้ชม อ่าชิปแล้วโอเคยังเหลืออยู่นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่ายังทันอยู่สองชั่วโมงนะครับ ก็เกียร์คริสต์มาสนะครับผม ไอ ดี นี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะกำลังดอง ruby ในการเปิดอยู่ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเปิดได้ประมาณสักสี่ร้อย ruby เหลือจะประมาณสองร้อย ruby แค่นั้นเองนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเดี๋ยวผมขอใส่เกียร์อ่าพลังชีวิตก่อนละกันโอเคสามร้อยเจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็ เป็นรองเท้านะครับผมรองเท้ารองเท้าขอ option ลดแร่เยอะๆ โอเคเดี๋ยวขอก่อนเผื่อมีต้าน skill ที่เยอะมากแล้วก็มีลดแร่ที่เยอะนะฮะ ไม่มีนะโอเคเอาตัวนี้ไปก่อนละกันนะครับผมลดแร่ไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นกระเป๋านะขอเป็นกระเป๋าดีกว่านะครับกระเป๋า กระเป๋าเอ่อขอค่าดีๆได้ไหมขอค่าหลบ skill เยอะๆโอเคตัวนี้นะครับ แล้วก็เอามาผสมเลยนะครับผม โอเคผมขอคัดเลือกก่อนแล้วกันนะฮะ ในที่สุดกว่าจะได้นะคุณผู้ชมมันได้โค้งสุดท้ายจริงๆของโค้งของโค้งของโค้งสุดท้ายอ่ะห้าใบสุดท้ายนะห้าตัวสุดท้ายกว่ามันจะบอกกว่ามันจะออกอ่ะคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกันว่าโคจิจะเกลือแค่ไหนถ้าไม่ได้อ่ะเออโอ้โห สุดจริงสุดจริง จี เอ็ม ผมยอมรับเลยว่าทำกับผมอย่างนี้ผมแบบโอ้โห สุดจริงฮะ โอ้มาเดี๋ยวขอ คือชิระมันมี skill นี้อยู่เนาะโอเค เอ้ยอย่าเพิ่งเล่นดีกว่าเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ โคลโบ Fire Force นะครับเดือนนี้นะก็สามารถพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับผมความรู้สึกต่างๆนานาสนุกทุกข์เศร้านะครับผมมีความสุขนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าผ่านอะไรมาบ้างในเดือนธันวาคมกับ โคลโบ Fire Force นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นการเปิดกาชานะครับผมส่งท้ายอ่าส่งท้าย โคลโบ Fire Force หรือว่าการอำลา โคลโบ Fire Force ในใน LINE Rangers นั่นเองนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับโคจิก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนมาแต่ในมินนาบ๊ายบายครับผม